สำหรับ Dynamic Compression Ratio ในเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะจะหาแตกต่างจากเครื่องยนต์ สอง จังหวะนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง แต่หลักการโดยรวมจะคล้ายๆกันนะครับ สำหรับตัว Static Compression Ratio ก็เหมือนกันนะก็คือหาจากจุดศูนย์ตายบนที่เป็น ที ดี ซี มาจุดศูนย์ตายล่างที่เป็น บี ดี ซี นะครับ โดยรถคันนี้ให้ระยะชักอยู่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า มิลครับ ขนาดลูกสูบ ห้าสิบสองจุดสี่ มิลนะเป็นของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับโดยเบ้าฝาเนี่ยผมให้ประมาณ ประมาณครับเบ้าฝาเดิมอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ซีซีนะครับ พอเราหาอัตราส่วนการอัดตัวนี้ก็คือ อาร์ ซี ตัวย่อนี่อาจจะผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะครับ อาร์ ซี เท่ากับ วี ดี บวกด้วย วี ซี หารด้วย วี ซี นะครับ โดย วี ซี วี ซี วี ซี คือเท่ากับ สิบสอง นะครับ ส่วน วี ดี ก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ คูณ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ครับ หารด้วย สี่พัน ก็คิดมาครับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ คูณ ห้า ห้าเจ็ดจุดเก้า นะครับ หาร ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุด แปด ซีซี นะครับ หาอัตราส่วนการอัดก็แทนค่าเข้าไปนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด บวก สิบสอง หาร สิบสอง นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสี่จุดแปด บวก สิบสอง นะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ ต่อหนึ่งนะครับ ได้อัตราส่วนการอัดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ต่อหนึ่งนะครับ นี่คือเป็นอัตราส่วนการอัดแบบ Static Compression Ratio ของเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ สี่ จังหวะที่เป็น Dynamic Compression Ratio ก็คือ ที่จุด ที ดี ซี นะครับ จุดข้อเหวี่ยงหมุนสูงสุดนะครับ ที ดี ซี นะครับ เราจะวัดหลังจากที่พอร์ต ไอ ดี ปิดสนิทนะครับ พอร์ต ไอ ดี ปิดสนิทในจังหวะจังหวะอัด ขึ้นนะครับ ก็คือในระหว่างที่ลูกสูบเคลื่อนที่ลงนะครับ จังหวะโดนลูกสูบเคลื่อนที่ลงนะครับ ในจังหวะที่เลยจุด บี ดี ซี ไปแล้วเนี่ยลูกไอตัววาล์ว ไอ ดี มันยังไม่ได้ปิดสนิทนะครับ มันจะปิดหลังจากที่เคลื่อนที่ผ่านไป เท่าไหร่กี่องศานั้นขึ้นอยู่กับการออกแบบแคมนะครับ ก็ต้องไปดูว่าแคมที่เราใช้เนี่ยเป็นแคม แบบไหนนะครับ องศาการปิดหลังจาก บี ดี ซี จากจุดต่ำสุดนะครับ เท่าไหร่นะครับ สมมุติ เครื่องยนต์คันนี้ หมุนแคมไปนะครับ ปิด หลังจาก บี ดี ซี ที่ สามสิบ องศานะครับ สามสิบ องศา โดย สามสิบ องศา ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็วัดจากตำแหน่งนี้นะครับ ว่า ขึ้นไปจุดหา top สุดนะครับ จากจุดนี้นะครับ ขึ้นไปหา top สุดนะครับ จากจุดนี้ขึ้นไป หาที่ ที ดี ซี นะครับ ระยะเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมมดผมวัดออกมาได้ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่หก มิลนะครับ ผมก็เอามาคำนวณหา ปริมาตรกระบอกสูบนะครับ จากจุดนี้นะครับ ไปถึงจุดนี้ ให้ให้วัดที่ port ไอ ดี ปิดสนิทนะครับเพราะสมมติ port ไอ ดี ปิดที่ สามสิบ องศาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ ปริมาตรดูดนะครับ วี ดี นะครับ เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ลูกสูบก็คือ ห้าสิบสองจุดสี่ เหมือนเดิมนะครับ ห้าสิบสองจุดสี่ คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ คูณ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่หก นะครับ ตกหล่นยังไง อ่า คูณนี่แล้วกัน ห้าสิบเอ็ดจุด สี่หก นะครับ ได้เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ คูณ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ คูณ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่หก นะครับ เท่ากับหาร หาร สี่พัน ได้ หนึ่งร้อยสิบจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ จุดเก้าสี่สี่ นะครับ ทีนี้เราก็มาหาปริมาตรนะครับ จากจุดนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับ ได้เท่าไหร่ เท่ากับ วี ดี บวก วี ซี หารด้วย เอาไม่ อ่า หารด้วย วี ซี นะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบจุดเก้า บวก สิบสอง หาร สิบสอง นะครับ หนึ่ง หนึ่งศูนย์จุดเก้า บวก สิบสอง เท่ากับหาร สิบสอง นะครับ ได้ สิบจุดสองสี่ สิบจุดสอง สี่ ต่อหนึ่งครับ ก็ได้อัตราส่วนที่เป็น Dynamic Compression Ratio สำหรับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะก็คือ สิบจุดสองสี่ ต่อหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ถ้าเกิดเรา องศาการปิดของ พอร์ต ไอ ดี นะครับ ปิดน้อยกว่านี้ครับ อัตราส่วนการอัดตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดมันปิดช้ากว่านี้นะครับ ปิด สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับ อัตราส่วนการอัดนี้มันก็ต่ำลงไปด้วยนะครับ หรือในกรณีที่เราใช้องศาเดิมนะครับ เราไปไปเปลี่ยนปริมาตรเบ้าฝาใหม่ก็จะอัตราส่วนการอัดนี้มันก็จะ ขึ้นลงตาม ตัวปริมาตรเบ้าฝาที่เราเปลี่ยนนะครับ สมมติถ้าเราลดปริมาตรเบ้าฝาลงอ่ะตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราเพิ่ม เบ้าฝาขึ้นนะครับ ตัวนี้มันก็จะลดลงนะครับ ส่วนที่เขาแนะนำนะครับ แนะนำสำหรับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะก็คือ ตัว Dynamic Compression Ratio นะต้องมากกว่า เจ็ด นะครับ มากกว่า เจ็ด ต่อ หนึ่ง นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ไม่แนะนำนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นน้ำมัน ที่ออกเทนต่ำกว่า ต่ำกว่า เก้าสิบ นะครับ น้อยกว่า เก้าสิบ เนี่ย ให้ใช้ เจ็ด ถึง เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ส่วนถ้า ถ้าประมาณ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเอ็ด เนี่ยให้ใช้ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ถึง แปดจุดสี่ นะครับ ส่วนถ้าเป็น เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบห้า นะครับ ให้ประมาณ แปดจุดสี่ ถึง เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ถ้ามากกว่า ถ้าเกิดใช้ในการแข่งขันนะครับ ถ้าแข่งเนี่ยต้องให้มากกว่า เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ถ้าเราเป็นรถ รถแข่งทางเรียบทางตรงเนี่ยเราก็อาจจะเลือกอัตราส่วนการเป็น เก้าจุดหนึ่ง นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นพวกมอเตอร์คอร์สเนี่ยอาจจะสูงกว่า เก้าจุดหนึ่ง อาจจะเป็น เก้าจุดห้า นะเพราะว่าเราต้องการตัวรอบต้นเยอะๆ พอรอบต้นเยอะๆ แรงบิดเยอะๆในรอบต่ำเนี่ยองศาการเปิดมันก็จะน้อย พอองศาการเปิดน้อยเนี่ยอัตราส่วนมันกระดาษมันก็จะสูงนะครับ อย่างเช่นถ้าอย่างเงี้ยครับมันอาจจะสูงเป็น พอองศาการเปิดตรงนี้เหลือเหลือน้อยเหลือประมาณ สิบหรือยี่สิบองศาเนี่ยตัวนี้ มาคำนวณออกมาเนี่ยอัตราส่วนการมันก็จะสูง เพราะว่าถ้าเครื่องเครื่องยนต์เดิมมันอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นี่นะครับ ทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ Dynamic Compression Ratio ของเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ ในการคำนวณเนี่ยเราจะต้อง เช็คที่จุด พอร์ต ไอ ดี ปิดสนิทนะครับ ตัว วาล์ว ไอ ดี ปิดสนิทนะครับ เพราะเน้นเลยสำคัญเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ ส่วนถ้าเกิดขาดตกบกพร่องเนื้อหาส่วนใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ หรือใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ